นะครับนะ ไอเด็กสองร้อยหก สวยๆงามๆเลย คุยรถ รถรอน้องฟออิดกันโยธาครับ อันนี้ เอฟ เอ็ม สอง พี สามร้อยแปด สวัสดีครับก็ผมบังกันนะครับ คลิปนี้มาอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไร เตะปักนะครับเตะปักรถเกี่ยวข้าวนะครับนี่คลิปนี้คลิปแรกของ ช่องนะครับ รถเกี่ยวข้าว นี่มีทั้งหมดสี่คันครับ อย่างคันหนึ่งเลยกับโย่ที่กำลังตัดข้าวครับ นี่ก็เป็นรถเทรลเลอร์ครับ รถเทรลเลอร์ฮีโน่ ซึ่งให้เด็ก มาจากกำแพงเพชรนะครับจุดนี้ อย่างไรจุดเลยครับแต่ว่าไม่ได้ไป นี่ซื้อคันนี้เครื่องสองร้อยหก ปีนะครับ คันคันนี้ได้งามสุด แต่ที่เลยนะครับ อย่างแต่ลมอย่างคันนี้อย่างแต่ลมกันนะครับ คันนู้นกัน เดี๋ยวจีป่ามาเลยคันนี้นะครับ เครื่องสองร้อยหก คันนี้จะเป็นเครื่องสองสองร้อยหกนะครับ นี่จะเป็นเทคเกี่ยวข้าวเลย ทำมาจากตัว พี วี ซี นะครับน้ำ มีภายในของ รถตัดข้าว นะครับ นี่ก็อีกชายเป็น เอ่อ ไม่รู้ก็เรียกว่าอะไรนะครับไม่ค่อยชำนาญเรื่องตัดข้าวกับ เตลม ภายในนะครับ เดี๋ยวพาไปชมตาลังนะครับ นี่นะครับเครื่องมัน เตาฟูนะครับ มันทุกเม็ด ตอนนี้แต่ต้นสตาร์ทแล้วมันจีดัง ฟู ครับ อ๋อมันใส่เทอร์โบกันนะครับนี่กันนี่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 เทอร์โบ นี่ครับ นี่ก็เครื่องมัน สวยงามตามท้องเรื่อง โต งาม งามกันนะครับ เดินมาเลยต่างนี่ นี่ก็จะเป็นลายอังกฤษนะครับ ท่อระบายอากาศ นี่ก็จะเป็นตีลงข้าว เป็นโถมาปะนี้ นี่ก็จะเป็น อะไรไม่รู้ <laughs> นี่ที่ว่าวางอยู่ในขวดนี้ รถเกี่ยวข้าวนะครับยี่ชายเบ็ดสองอันนะครับ นี่หนึ่งนี่สองครับ ส่วนที่ ยก ขึ้นยกลงนะครับของที่เกี่ยวข้าวจะใช้ไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิก สองอันนะครับ ไอ้เจ็บปน นี่นะครับนะใช้เบ็ด สามเค สองก้อนนะครับ ถึงกาอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ใส่กรองใส่กรอง
ไส้กรองไส้กรองนะครับ นี่นะครับนะ เครื่องสองร้อยออกใช่ไหม
อ่า
อ่ะดุย
แตกกลางไป
ถูกเข้าน้ำไปแล้วครับจังหวะนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย น้ำ น้ำเต็มตีนนะครับตะเกียบยุดไปปัก นี่ก็จะเป็นทั้งลมนะครับ ทั้งลม
ถังลมถังลม
เพิ่งเพิ่งเห็น นะครับ
ยึดยึดแล้ว
ไม่ทันเลยคลิปนี้ นี่มาเลย มาเลย นี่นะครับสามคันนี้นะครับ เหมือนเหมือนกันเลย นี่ครับมาโดยบางนานนั่นควรนะครับ
อ่า นี่มามาบุกถึง
เอารีวิว
อ่าที่พักเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ทางฝั่งนี้เขากำลัง เช็ครถครับหรือว่าเช็ครถกันกำลังเขี่ยดินอยู่ ส่วนฝั่งนี้เขากำลังซ่อมทางอยู่ครับ
รถใครครับนู่นคุยรถ
รถมอเตอร์ไซค์
รถรอน้องฟาอิดกันโยธาครับ อ่าเหมือนรู้สึกเหมือนจะโจรนะครับ
โอ้ เบรกแล้วครับตอนนี้อ๋อไม่มีมีเทรลเลอร์คันใหม่
อ๋อไม่ครับ เออนี่นี่นี่มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
น้องใหม่มาแล้วครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายครับไปถ่าย มาแล้วครับนู่น รถเกี่ยวข้าว เสร็จเลยอีกคันนึงนะครับ ฮีโน่เมกา สามร้อยแปดครับ คันนี้ อ่านุลงแล้วครับลงแล้ว มาพูดกลางกันต่อนะครับ เมื่อกี้พูดใต้ บางนานบอกให้พูดกลางบ้างนะครับ นี่ก็บางนาน
ตอนนี้ ไม่รู้เหลือกี่คันครับแต่ตอนนี้คันนี้กลับมาแล้วครับ
ครับเมื่อกี้ไปแล้วครับไปเจอแล้วครับแต่ไม่ได้ถ่ายครับ นี่ก็เครื่องเครื่อง
เหมือนกันสอง
เหมือนกันนะครับ
สองร้อยหก เจ โอ แปดสี่
อ่า เดี๋ยวมาดูตอนลงกันเลยนะครับ
เพราะว่า ทั้งหมดนี้คือ เจ โอ แปด ทั้งนั้นครับ เจ โอ แปดสี่ นี่ข้างหลังนี่ก็ เจ โอ แปดสี่ ไฮเทค
มาดูเขาลง รถเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนครับหลบก่อนหลบก่อน นี่ก็จะเป็นเครื่องสองร้อยหกเหมือนกันนะครับ รถทุกนู้นก็ฮีโน่เมกาสามร้อยแปดนะครับ สวยๆงามๆเลย นี่เขาก็หยุดพักแล้วนะครับ ได้มาลง ก็นี่คือดัง ได้แรงอกมากครับ ก็ถอยก็ถอย อ่าโอเคจอดเสร็จแล้ว อ่าตอนนี้เขาถอยนะครับ ไม่รู้จะขั้นเขาไหม รถพวกเรา จอดกันอยู่สองคันครับ ชุดนี้รถแรงๆทั้งนั้นเลยครับ มาจากกำแพงเพชร ทั้งทีม นี่ครับก็จะเป็นยูโรสามนะครับ เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับ น้องใหม่ครับเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆ แต่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันหนาว <laughs> นี่ครับมาดูโฉมหน้ามัน เดิมเดิมเพิ่มเติม อ่ามีลายนิดหน่อยครับ กันโนเครื่องอะไรครับบางนัน หัวลาย
ไฮเทค สองร้อยหก เหมือนกันกับรถเกี่ยวข้าว
นะครับนะ ไฮเทคสองร้อยหก เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ ครับคันนั้น คันนี้ เอฟ เอ็ม สอง พี สามร้อยแปด ยูโรสามนะครับ มาจากกำแพงเพชรทั้งทีมเลย ถือว่ามาไกลเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่น้อยๆ เอาครับมาจบคลิปด้วยรถคันนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ